ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชม L47 SP นะครับผม เป็นรถพี่น้องทั้งบ้านครับเพิ่นก็รับเหมาเบิกหน้าให้กันครับ เฮ็ดเป็นชั่วโมงหรือเฮ็ดเหมาก็ เฮ็ดเป็นชั่วโมงครับผมชั่วโมงเท่าไหร่ ชั่วโมงละ500พอเฮ็ดพอจ้างอยู่นะครับผม ก็สิมีบางคันเพิ่นเฮ็ด600นะครับ600ก็ผมว่ามันก็อยากแพงอยู่นะครับเพราะว่ามันสูสีกับฟอร์ดเขาครับ แต่ว่า500ถือว่าพอดีพองามครับพอจ้างครับผม สไตล์แบบ โบฟ้าวครับมันก็ท่านในบ้านเขาง่ายเนาะพี่น้อง ไปเรื่อยครับผม นี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นชั่วโมงครับหน้าพันนี่บ่ได้เมาครับ ผลงานการแสดงครับผม เพิ่นก็เหลือไต่ทางครับ ก็เมืองรถผมหลายแล้วก็เมืองรถหน่อยรถเล็กไปนำนะครับผม ย่านเบื่อนะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดอยู่แถวเขตบ้านผมครับก็หน้าพี่น้องเพื่อนนะครับผม ผมก็เพิ่งเลิกงานมาครับก็มาถ่ายเพื่อนครับผม คันนี้เพิ่นก็ได้ซื้อจากบันดุงครับ แป๊บๆนะครับพี่น้องมีสายเข่าครับ ไปกันต่อครับพี่น้องเมื่อกี้มีสายเข่าครับ ขี่วีบากตัวแรงเข้ามาถ่ายคลิปนะครับผม เป็นถมโศกอยู่นะครับ หางานเพิ่นก็หน้าซีไฮเฮ็ดเป็นสองไฮบ่ครับเห็นเพิ่นว่านะครับผม ก็ มีป่านทางลงหน้าสองไฮเฮ็ดเป็นไฮหนึ่งครับจากสี่เป็นสอง เพิ่นก็เฮ็ดแล้วไปไฮหนึ่งเพิ่นว่าเบิด7,000นะครับไฮนี่ก็น่าจะสูสีกันครับผม ก็ถือว่ารถน้อยเฮ็ดก็ได้การอยู่นะครับสวยงามตามท้องเรื่องอยู่ครับ ก็เสมอดีครับผม สไตล์ผู้เฒ่าครับนะครับไปเรื่อยๆครับบ่ฝ่าว ก็คือว่าเนาะพี่น้อง วัยรุ่นกับผู้เฒ่ามันก็บ่คือกันครับแต่ว่า เขาก็เฮ็ดดีของเพิ่นนะครับ สไตล์ผู้เฒ่าก็แนวนี้นะครับพี่น้องแต่ก่อนผมไปเฮ็ดกับอาจารย์ใหญ่คือกันครับพศรพงษ์ M70 นะครับ FC ทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับผมที่เพิ่นใส่ติดเทอร์โบครับเพิ่นก็ไปเรื่อยๆครับ บ่ค่อยเขียวรถนะครับ ส่วนวัยรุ่นก็ธรรมดาแหละครับพี่น้อง วัยรุ่นก็มีเหยียบมีหยังแหน่เล็กน้อยครับกับปะเปลือยไปครับเพราะว่ามันก็ตามวัยเนาะครับเนาะ ส่วนผมนี่ขาอย่างเดียวครับพี่น้อง ถ้าชมเพิ่นตอนเพิ่นไต่ทางนะครับผม ตอนนี้เพิ่นเอาดินไปถมโศกอยู่ครับ เป็นคู่ห้องคู่หวยนะครับ ถ้าชมตอนเพิ่นไต่ทางครับนำกัน เพิ่นก็เป็นพยาบาลบ้านผมนะครับเพิ่นก็มี LC7 กับรถเกี่ยว60ครับผมก็รับงานเบิกงานไถกันครับ เมืองรถใหญ่มาดูแล้วก็เมืองรถน้อยนะครับพี่น้อง เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ไกลเฮือนผมแล้วครับผมก็เลยมาถ่ายเพิ่นครับ พอดีเลิกจากงานกับบอนคำครับพอได้จักคลิปจักใดนะครับ การใส่ทางรถน้อยสิไต่ง่ายกว่ารถใหญ่นะครับผมเพราะว่ามัน น้ำหนักมันบ่ค่อยหลายนะครับมันก็ไปง่ายครับ แล้วก็ทางก็สิบ่เปใหญ่ปานใดครับรถใหญ่ก็ต้องทำใจ กับทางใหญ่นำล่ะครับ ทางก็สิเปจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าก็ มันฐานล้อมันใหญ่เนาะครับ เขาก็ต้องเสียให้หน้าจักหน่อยหนึงครับก็บ่เกินหนึ่งว่าหรอกครับต่างกับรถน้อยก็ได้ แต่รถน้อยการไต่ทางมัน ผมว่าก็ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ฝีมือคือกันล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ฝีมือ สุดยอดคือกันนะครับผม ก็เห็นการเพิ่นเบิกเพิ่นดันมาก็หลายปีอยู่นะครับ รถน้อยรถใหญ่งามเบิดครับพี่น้องอยู่ที่ผู้เฮ็ดผู้ทำนะครับ ว่าสิใส่ใจกับงานส่ำใดครับ นี่ครับพี่น้องสไตล์ผู้เฒ่าครับรถครับอาจารย์เก่าผมกับเพิ่นก็ เฮ็ดสไตล์นี้นะครับไปเรื่อยครับบ่ค่อยขารถเขียวรถนะครับ LC7 เขาว่ารุ่นยอดฮิตนะครับไถปั่นดัน เขาว่าทนกว่า50นะครับเห็นเขาเว้าต่อๆกันมานะพี่น้องกะแม่นบ่แม่นกะคอมเมนต์ได้นะครับ มันมาพี่ต่อฝังอยู่กลางถนนนะครับมองนี้ มองเงินปานทางนี่ก็เป็นขั้นแดนนะพี่น้อง ขั้นสิเอาต่อออกมันก็ต้องมาขั้นที่หน้าฟังทางเข้าเจ้านะครับมันก็สิคือสิบ่ได้นะครับ เขาว่าขออนุญาตเจ้าของหน้าฟังนั้นก่อนนะครับ ดินแข็งแข็งครับเพิ่นว่าถ้าได้พันสามนี่คือสิ work นะครับผม โอ้ค่ำแล้วพี่น้อง มันสิเห็นบ่เห็นก็อย่าว่ากันนะครับ ลงไปน่าจะไต่ฟังพุ่นมานะครับผมบัน เดี๋ยวพาไปเมืองมุมพุ่นครับ บ้านผมกับกกสะแบงหลายหลายครับบ้านอาจารย์ต่อมนี่มีแต่กก กุงครับกุงไส้หลายครับต้นกุงภาษาไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นหยังนะครับอาจจะเอิ้นกุงไส้คือกันนี่นะครับ อันนี้ก็คือต้นสะแบงหน้าครับ ดินเนี่ยมันก็เป็นตะแคงอยู่นะครับพี่น้อง เป็นดินท่ามบนดินทรายนะครับ งานเพิ่นก็หลายกันนะครับ LC7 คันนี้ เพิ่นก็ยอมรับการฝีมือการไถปั่นของเพิ่นด้วยกันนะครับเฮ็ดงามของเพิ่นอยู่ครับรถเห็นว่าเป็นรถหน่อยแต่ว่าก็เฮ็ดงามครับ นี่ครับฝีมือการแสดงของเพิ่น พอใส่ได้นะครับพี่น้อง ถือว่างามเลยนะครับได้รับงามเลยครับ มาไต่จากฟังพี่ไปครับ เพิ่นจะมาเก็บงานบ่พี่น้อง สมรถใหญ่ดูแล้วก็เมืองรถหน่อยนะครับ ย่านเบื่อนะครับ เพิ่นให้ลูกน้องมันขึ้นครับ ลูกน้องหรือลูกชาย ลูกน้องกับลูกชายเพิ่นนะครับมาเฮ็ดนำกัน ก็บ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่จักมื้อ แต่ว่าผมก็เลิกงานไว้ก็เลยมาถ่ายเพิ่นครับ3 ค่ำพอได้จักคลิปนี่นะพี่น้อง เมืองรถผมหลายก็ย่านเบื่อครับมันยังดอก สงสัยมันลงมาเก็บงานนะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นหนาหยาบอยู่นะครับถ้าได้เก็บงาน เก็บขวามาสายครับเพิ่นว่า ลูกน้องมันขึ้นครับนะครับผม เพิ่งเก็บได้มาหอดเกือบกลางให้ครับเพิ่นว่า โอ้แสงกับเบิดอะพี่น้อง6 โมงแรงกันนะครับตอนนี้ ก็เก็บ3หรือ2มื้อนี้ครับ เก็บแค่3ครับพี่น้อง LC7 เห็นอาจารย์ตอบว่านะครับแต่ก่อนเพิ่นขับ C7 เพิ่นก็ดัน2ถอย3ครับ แต่รถใหญ่เขา รถใหญ่รอบมันจัดนะพี่น้องก็ดัน1ถอย2ครับ ถ้าไปใส่เกียร์3นะครับแล่นนำบ่ทันนะครับเลี้ยงไม้มีดก็บ่ทันนี่กันนะครับ2ก็ดันบ่ค่อยได้นะครับรถหน่อย โอ้ดันมา3เลยบ่ น่าจะดันเกียร์3ครับไว้บานนี้ สกีเพิ่นน่าจะยกขึ้นนะครับบ่ค่อยเห็นห้อยสกีครับพี่น้อง รถหน่อยว่ามีสกีก็เก็บงามเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องใส่ ฝีมือในการเลี้ยงใบมีดนะจักหน่อยนะครับผม ส่วนมากก็มีแต่พอผู้เจ้าของรถเพิ่นนะครับเฮ็ดแล้วก็ให้ลูกน้องมันเก็บงานครับกับลูกชายเพิ่น ก็เป็นพี่น้องกันอยู่ทั้งบ้านนี่นะครับ ตั้งเทื่อผมรถใหญ่ผมบ่อยู่จังซี่ไปไถปั่นหน้าน้ำจังซี่มันติดลมผมก็เอิ้นเพิ่นมาดึงให้ครับดึงกันไปกันมาครับกับคันนี้ล่ะ อาชีพเดียวกันครับบ่เคยเอาเงินนำกันหรอกครับมีแต่ดึงกันไปกันมาตั้งเทื่อเอางานบ่ทันก็เอิ้นกันมาซอยครับยามไถปั่น งานเพิ่นก็ถือว่าหลายอยู่นะครับงานเบิกงานดัน เพราะว่ารถหน่อยนั่งคันนี่แทบสิบ่มีงานเบิกเลยนะครับแต่ว่าคันนี้เพิ่นก็มีมาเรื่อยๆนะครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดกับพี่น้องเพิ่นแหน่กับ หน้างานเพิ่นขาประจำเพิ่นล่ะครับ อาชีพเดียวกันก็ต่างคนต่างมีงานนะพี่น้องต่างคนต่างมีงวดครับหาเงินใส่นี่ คือกันครับ เหลือก็พอได้ใส่ได้ซอยคือว่านะครับ โอ้นิ่มดีครับรถคันนี้ คือว่าเครื่องยังแจ๋วนะครับผม คำแน่แสงก็อยากเบิดเด้อพี่น้อง อาจจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นตะเมิงว่าเป็นตะเมิงก็จะว่ากันคือเก่านะครับ พี่น้อง จะอยากให้เมืองไปหลายๆรูปแบบหลายๆรถหลายๆสองทางนะครับ รถใหญ่รถหน่อยเป็นแนวใดนะครับ ย่านเบื่อว่ายังดอกพี่น้อง ถ่ายแต่รถใหญ่หลายกับถ่ายรถหน่อยนํครับงานเบิกงานดันรถหน่อยก็ เฮ็ดได้คือกันครับ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาเนี่ย เจ้าของนาบ่ฝ่าวก็บ่เป็นหยังครับก็เฮ็ดไปเรื่อยครับ มื้อแล้วจังว่าเมืองคือว่าล่ะครับ เฮ็ดไปเรื่อยมื้อแล้วจังว่าเมืองครับ ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ